Cyberpunk นะครับไม้ลายสวยจากแบรนด์ ALP ไม้ตัวนี้ก็ออกแนววิทยาศาสตร์ไซไฟนะครับนะก็ค่อนข้างอนาคตล้ำๆหน่อยนะครับตรงก้านแล้วก็หัวจะเขียนว่า Cyberpunk นะครับซึ่งเป็นไม้ตัวนี้เฟรมก็เป็นเฟรมตัดอากาศนะครับก้านกลางค่อนแข็งนะสำหรับไม้ตัวนี้นะตัวนี้ก็ขึ้นเอ็นได้สูงสุดที่ 28 ปอนด์นะครับก็เป็นไม้ balance 295 นะด้าม G5 นะครับแต่ว่าหัวไม่ค่อยมีน้ำหนักนะสำหรับไม้ตัวนี้นะจะออกเป็นแนวไม้ balance กึ่ง speed นะครับวันนี้ก็จะไปลองตีกันเลยนะครับวันนี้ก็ขึ้นเอ็นมาใหม่นะครับตัวนี้ 27 ปอนด์นะครับ N Ultimax นะตัวนี้ก็จะ P-Strength อยู่ที่ 10% นะครับตัวนี้นะครับก็ speed ต้นที่หัวไม้ดีมากเลยนะครับเคาะแรงๆหรือดีดนะครับจะไม่ล้นออกหลังนะกะน้ำหนักได้ง่ายเกมรับก็ค่อนข้างเหนียวมากเลยนะครับแกะลูกออกจากตัวก็ได้ง่ายด้วยตัวนี้ก็โฉบตัดหยอดนะครับสบายมากเล่นแต่ข้อมือก็ได้นะสำหรับไม้ตัวนี้นะนี่ก็เล่นลูกเลี้ยวเล่นลูกแทงได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวจะล้นนะไม้ตัวนี้นะครับคุมเกมหน้านี่ค่อนข้างได้เปรียบนะครับด้วยหัวของเขาที่มันเร็วมากๆเลยนะ เกมรับกลางคอร์ตนะครับก็โต้กันสบายเลยนะครับนะตัวนี้นะดึงไม้กลับไปกลับมานะครับแล้วไม่หน่วงหัวเยอะด้วยนะก็บอกได้เลยว่าเกมรับทั้งวันยังได้นะครับ ลูกเซฟก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่ดีที่มันไม่ออกนะครับลูกตบก็ไม่ค่อยรุนแรงนะครับแต่บุกได้ต่อเนื่องนะก็อาศัยหวังดาบ2เอานะครับก็เป็นไม้ 5U ที่สวนกลับได้ดีนะหรือว่าโฉบตัดอะไรพวกนี้นะครับไม้ตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายความเร็วนะครับนะ Cyberpunk